ไปลองมาเรียบร้อยกับ HOKA Arahi 8 รองเท้าวิ่งสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนโดยคู่นี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้าแบบใหม่หมดจดเลยสำหรับ HOKA Arahi 8 คู่นี้นะครับมีการปรับโครงสร้างใหม่ใช้เทคโนโลยี Head Frame แบบใหม่นะครับผมที่แตกต่างจาก Head Frame บน Gaviota 5 นะก็จะคอยมาช่วยพยุงอุ้งเท้านะครับสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนที่ล้มเข้าด้านใน ตัวโฟมเองก็มีความนุ่มนะครับรองรับแรงกระแทกกำลังดีและมีการปรับ drop ใหม่เป็น drop 8นะครับปลายเท้าโค้งส้นเท้าโค้งเนี่ยให้การวิ่งไปข้างหน้าได้อย่าง smooth ลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการปรับทำให้ Arahi 8 คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนที่เพลินเอามากๆเลย และพื้นชั้นนอกที่วางแบบโซนแบบนี้นะครับก็มีการยึดเกาะที่ดีนะครับเดินบนพื้นกระเบื้องเรียบๆเนี่ยเสียงดังเอียดอาร์ตเลยทีเดียว ส่วน upper ก็มีการระบายอากาศที่ค่อนข้างโอเคนะครับส้นเท้าล็อกกระชับได้ดี ใครที่เป็นคนเท้าล้มเท้าแบนนะและอยากได้รองเท้าวิ่งถนนดีๆสักคู่หนึ่ง support ดีๆ พื้นนุ่มๆ มีความมั่นคง HOKA Arahi 8 รับรองไม่ผิดหวังครับผม